สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านเนาะ ที่ได้เข้ามา รับชมรับฟังกันแล้วนะครับ สวัสดีสำหรับเช้าวันอาทิตย์นะครับ เช้าวันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายนนะครับ สองห้าหกแปด นะครับ วันนี้ก็ตรงกับ แรมสี่ค่ำ เดือนสิบสอง ปีมะเส็งนะครับ วันนี้นี่ก็จะมา Live สดภาพบรรยากาศ คณะพระสงฆ์นะครับ วัดถ้ำนมผาเดินบิณฑบาตรับบิณฑบาตเนาะ อยู่ที่บ้านหนองแซงสร้อยนะครับ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัด อุดรธานีนะครับ เป็นเช่นเคยเนาะ ก็วันนี้ก็ คณะพระสงฆ์ลงมา ประมาณ มากี่รูปเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมนับก่อนเนาะ สำหรับท่านใดที่ได้เข้ามารับชมรับฟังกันแล้วเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ กดส่งดาวเนาะเพื่อเป็น กำลังใจให้นิกด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ร่วมทำบุญตักบาตรบิณฑบาตออนไลน์นะครับ กับพระอาจารย์เส็งแล้วก็คณะพระสงฆ์วัดถ้ำนมผาเนาะท่านก็ยินดีเนาะนี่ก็จะปักหมุดไว้ที่ หน้า หน้า Live นะครับ ร่วมทำบุญตักบาตรบิณฑบาตออนไลน์ได้ที่ หมายเลข บัญชีธนาคารนะครับ กรุงไทยนะครับ สี่ศูนย์หนึ่งสามแปดแปด นะครับ ศูนย์เก้าสี่หก พระนาวิทย์แดงพรมเนาะ แค่นี้ปักหมุดไว้ให้ก่อนเนาะ เพื่อ ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะอยาก ร่วมทำบุญเนาะ สำหรับคนไม่มีเวลาหรือตื่นไม่ทันเนาะ ตื่นไม่ทันหรือไม่มีเวลาออกที่จะ ทำบุญตักบาตรเนาะ สำหรับตอนเช้าๆเนาะ ตอนนี้ก็ฝน ฝนลินนะฝนลินนิดนึง ครับเมื่อวานนี้ก็ตกทั้งวันฝน ตก ตั้งแต่เช้าเลย นะครับตกตั้งแต่เช้า ยันเย็น เมื่อคืนก็ทั้งคืนมั้ง ตอนนี้ก็ลินลินอีกอะ เราว่าจะซ่อม <laughs> ซ่อมแซมถนนนิดนึง เลย ตอนแรกก็นัดรถปูนมาแล้วนะครับ แต่เราขอแคนเซิลไว้ก่อนนะครับ ให้ครูบาโทนแคนเซิลไว้ก่อน เนาะเพราะว่าฝนมันตก ทางขึ้นก็ลำบาก เดี๋ยวรถติดอีกรถ รถโม้ปูนติดอีกยากอีก เลยต้อง ระงับไปก่อนเนาะ รอฝนดีก่อนเนาะ ฝนไม่มีก่อน ตอนแรกว่าจะขึ้นเขาก็ ไม่ได้ขึ้นเนาะ ตอนแรกว่าจะขึ้นเขาไป Live สดสนทนาธรรมเนาะ ทีนี้เลยเปลี่ยน ไม่ได้ขึ้น เพราะฝนตกฝน ลงมา ว่านี่ นั่งกินกล้วยสองเถ่าแซ่บบ่ สองเถ่านั่งกินกล้วยน้ำกันไหม อยู่แต่แค่ไหม
ฝนแห้งบ่ลูกอ่ะ
ฝนก็ แห้งเนี่ยซ่าเนี่ยคอยเนี่ย วันนี้ก็จะเดินนำขบวนด้วยหลวงพ่อบุญกองเนาะ เมื่อวานนี้ พี่แม็กฝนตกทั้งวันเลยมีอารมณ์ขึ้นเขาพี่แม็ก <laughs> เออพี่แม็กไง มีอารมณ์ขึ้นเขาขึ้นเขาคนเดียวเลยนะ กะว่าจะอยู่ทั้งคืนแล้วแหละ ลืมไฟฉาย <laughs> แต่ลืมไฟฉาย <laughs> ลืมไฟฉาย เลยรีบลงมาก่อนก่อนที่จะค่ำเนาะ ถึงวัดนี่ก็มืดเลย
มืดเสียเหลือเกิน แล้วหมู่บ้านเหรอ แห้งบ้าง แล้วก็เงียบ แล้วก็แห้ง แล้วก็เปิด เปิด เปิดประทุนกระจก <laughs> เปิดหลังคา ลมมันแห้งอะ
ฝนตกแห้งบ่
แห้ง
บ่
แห้งเป็นบางช่วง
คอยเนี่ยแห้งเนี่ย อืม บ้านหนองแซงสร้อยก็ตกทั้งวันเนาะ
แห้งเหมือนแห้ง
เมื่อวานนี้ทำอะไรก็ไม่ได้เลย ต้องอยู่กุฏิอย่างเดียวเลย เฮ้ยมีร้านหน่อยมาใส่น้อบ้านนี้
หลานหน่อยมายาม
จะสั่งได้ร้านหน่อยเป็นตาหักเป็นตาสั่งเนี่ยพยายาม สีสูงซ้ำไม่ใหญ่แล้ว จังไรก็สูงเลยไม่ใหญ่เลยเด้นี่
นอนกับว่าตื่น
ไม่ใหญ่บ่หรือยา ไม่ใหญ่
นี่เป็นเลน
อันนี้เป็นเหลน เป็น เป็นลูกเป็นเป็นลูกของลูก เฮ้ยแม่นบ่เป็นลูกของหลานบ่
อันนี้เป็นลูกของหลาน
เออเป็นลูกของหลานถ้าเป็นเหลน
ผู้การเป็นหลาน
<laughs> ลูกของลูกนั่นหลาน ลูกของหลานนั่นเหลนป้าด สึมาได้เหลนเร็วแท้ คนก็มันละเฒ่าปานใดอยู่
เฒ่าจังใดเจ็ดสิบกว่า
<laughs> โอ้เจ็ดสิบกว่าแล้วบ่แม่
โอ้ยเราบ่เราหน้าขาว้ตองมันสิเด้
โอ
ของใสเด้
นี่นะครับบรรยากาศเนาะนี่ก็จะ Live สด ให้ทุกท่านได้รับชมไปเรื่อยเนาะสำหรับตอนเช้านะครับ วันนี้แอดมินแป้ง เก็บภาพบรรยากาศเนาะ เก็บภาพบรรยากาศ เพจครูบาเส็งวัดถ้ำนมผาเนาะ เมื่อวานนี้ก็ไม่ไลฟ์ขับรถนะครับ ขับรถ บิณฑบาต แต่ลงมาอยู่เนาะ เมื่อวานนี้ ขับรถซื้อ ซื้อกับข้าวซื้อเออ เออหาขนมเออหาขนม ใส่จังหัน เมื่อวานนี้ เลยไม่ไลฟ์นะครับ คุณพิเศษร่วมทำบุญนะครับใส่บาตรเช้านี้หนึ่งร้อยบาทนะครับอันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ นานๆมาเดินก็เหนื่อยอยู่นะ ช่วงนี้ก็ ญาติธรรมก็เริ่มมา เนาะ ใกล้หน้าหนาวแล้วเสาร์หน้าอาจจะขึ้นเขาเนาะ อาจจะขึ้นเขาแน่ๆครับอาทิตย์นี้ฝนตก ก็ต้องเว้นช่วงไว้ก่อน วันนี้สิบรูปนะครับนี่นับแล้วเมื่อกี้นี้ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะเงียบเมื่อกี้นี้ นับว่าพระลงมากี่รูป อยู่ทางวัดก็เห็นแว่วๆมาว่าจะ บวชอีกหนึ่งเนาะให้ชีเรา บวชอีกหนึ่ง ชาวบ้านก็ทยอย ออกมาทำบุญตักบาตรกันแล้วนะครับสำหรับ ตอนเช้าๆนะครับ ภาพบรรยากาศกำลังสวยงามเนาะ
อันกล้องแม่นั่นเด้สิ
วันนี้ใช้ผู้หมวดมาเป็นสังกะรี <laughs> ผู้หมวดคำ ผู้หมวดคำก็ นอนกับเราเมื่อคืนนี้ <laughs> เป็นไงบ้างผู้หมวด
โอ้ ไม่หลับ
อากาศ
ไม่หลับเลยครับอากาศหนาวเย็นดีครับ
อากาศหนาวเย็นดี ไปอยู่ ไปอยู่นู่น แถวขอบชายป่าเนาะ
ครับ
เงียบสงบ
นะครับ เงียบสงบดีมาก
ถึงไม่มีไฟแต่ก็เย็นเนาะ
ครับ
มีไฟแต่ก็เย็น อยู่กับธรรมชาติ กุฏินี้ดีอยู่ห้องน้ำส่วนตัวแต่ไม่
ดีครับดีดี อ่า
ไม่มีไฟแค่นั้นแหละ
ครับ
ไม่มีไฟเดินเข้ากุฏิ
สุดยอดสุดยอด
มีทางเดินจงกรมมีอะไรให้ด้วยเนาะ
เนี่ย พร้อมพร้อมใคร สนใจอยากมาปฏิบัติเชิญครับ ถ้ำนมผา
อย่างดี
อย่างดีกุฏิว่าง
กุฏิว่างหลายหลังด้วยเนาะ
หลายหลัง
ช่วงนี้ เดี๋ยวก็ไม่ว่างละ <laughs> เดี๋ยวก็ทยอยมาเรื่อยเนาะ ก็สลับกันเข้ากันออกอย่างนี้
ครับ
นะครับ สลับกันเข้ากันออกเนาะ นี่นะครับบรรยากาศเนาะ เมื่อคืนนี้ก็ ไลฟ์สดสนทนาธรรมกับพระอาจารย์เส็ง เก็บไลฟ์ไม่ได้ <laughs> เก็บไลฟ์ไม่ได้ <laughs> กลัวไม่มีสัญญาณว่าฝนมันตกทั้งทั้งวันทั้งคืนเลยเมื่อวานนี้ ดีที่ที่ยังไลฟ์ ไลฟ์สดได้เนาะ วันนี้ก็มีอีกอีกวันหนึ่งเนาะวันนี้วันอาทิตย์ นี่มีอีกวันหนึ่ง เวลาหกโมงเย็นเนาะเดี๋ยวเราเปิดไลฟ์ก่อนอยู่แล้วแหละ นะครับก่อนหกโมงอยู่แล้วประมาณ อ่าสี่สิบบางวันก็สี่สิบบางวันก็ห้าสิบเนาะ ห้าโมงสี่สิบห้าโมง ห้าสิบประมาณนี้เนาะเพื่อดึงสัญญาณเพราะว่า อยู่ที่วัดถ้ำนมผานี่ไม่ค่อยมีสัญญาณเนาะ อ่าเราต้องหาที่ที่มีสัญญาณ ที่จะไลฟ์สด แล้วก็ห้วงเวลาด้วยนะ ห้วงเวลาเท่านั้น มีเน็ต ห้วงเวลาเท่านี้ไม่มีเน็ต ถ้าบางคนเคยมาวัดถ้ำนมผาก็จะรู้ เนาะ ว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตสัญญาณโทรศัพท์มันหายาก ครับ บางทีโทรไม่ติด บางโทรบางทีก็ โทรติดแต่คุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ย ประมาณนั้นนะครับ บางทีก็มีเน็ตไม่มีเน็ตช่วงกลางวันนี้ ผมรับรองได้เลยว่าไม่มีเน็ตเนาะ ยากนะครับยากมาก ที่จะมีเน็ตเนาะ มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต มันอยู่ในห้วงเวลา ห้าโมงหกโมงเนี่ยอยู่ในศาลา ช่วงเวลาหกโมง เนาะ มีก็จะเป็นขาดขาดหายเป็นบางวัน บางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้เนาะ ก็เป็นอย่างนี้นะ แต่ก็ชินแล้วนะครับแต่ก็ชินแล้ว บางคนว่าทำไมค้างทำไม อ่ะกระตุกอ่าภาพกระตุก เสียงไม่ได้ยินเสียงอะไรนี่ก็เป็นเพราะอย่างนี้แหละนะครับเนาะ บางคนยังไม่เข้าใจเนาะ เสาร์หน้าเนาะเสาร์หน้าอาจจะขึ้นเขา วันนี้ไม่แน่อาจจะได้เทเทปูนมั้งแต่ฝนมันรินอยู่นะนิดนึง เทซ่อมซ่อมถนนแหละ นะครับ ซ่อมถนนที่มันแตกนั่นแหละ เท ลานจอดรถ ไว้ด้วยเนาะ เททีละนิดทีละหน่อยเนาะ คุณสุวินีนะครับร่วมทำบุญใส่บาตร ด้วยแล้วนะครับอันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ขอบคุณสุวินีเนาะ อันนี้ก็จะเดิน ไล่ไปเรื่อยให้ทุกท่านได้รับชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันเนาะสำหรับ ตอนเช้าๆเนาะภาพบรรยากาศ ขณะพระสงฆ์วัดถ้ำนมผาเดินบิณฑบาตรับบิณฑบาตเนาะอยู่ที่บ้านหนองแซงสร้อย ชาวบ้านบ้านหนองแสงสร้อยทำบุญตักบาตรกัน นะครับสำหรับตอนเช้าๆนะครับ อันนี้ก็จะเดินนำขบวนด้วยหลวงพ่อบุญกองนะครับ นี่ก็ วันที่ ทาง ทางเพจนั้นเขาลงไว้แล้ว ทาง เพจครูบาเสียงวัดถ้ำนมผาแล้วก็ มาริโอเก็บเห็ดเนาะ เขาลงไปแล้ว จิตนิมนต์ ตารางจิตนิมนต์เนาะ ของเดือนนี้ นะครับ ของเดือนนี้ แต่ผมยังไม่ ไม่ลงเนาะว่าจะลงให้วันนี้นะครับ ก็จะลงให้วันนี้ บางที่ก็ยังไม่แน่ชัดนะครับ บางที่ก็ยังไม่แน่ชัดก็จะวันที่ยี่สิบเอ็ด เริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดนั่นแหละนะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดเราฉันเช้าเสร็จเราออกเดินทางเนาะ ออกเดินทางไปที่ บ้านหมอนิดนะครับที่สระบุรีเนาะ ตำบลอำเภออะไรบ้านอะไรยังไม่รู้นะครับยังไม่รู้แน่ชัดเนาะ เดี๋ยวค่อยสอบถามอีกทีเนาะเดี๋ยว นิกใส่เบอร์ไว้ แอดมินทั้งสาม ทั้งสามสามคนสามท่านเลยเนาะไว้ด้านล่างสอบถามได้เนาะ ตอนนี้ยังไม่แน่ชัด ที่บ้านหมอนิดเนาะ ไปถึงนู่นก็ พัก มีสนทนาธรรม สนทนาธรรมตอนเย็นนะครับเวลาหกโมงเย็น เนาะ แล้วก็เข้าพัก เข้าพักที่บ้านหมอนิดนะครับ ฉันเช้าที่นั่นนะครับวันที่ยี่สิบสอง วันที่ยี่สิบสองฉันเช้าเสร็จ เราก็จะเดินทางไป บ้านคุณหลวง ที่นนท์ที่นนทบุรีเนาะ เดี๋ยวรายละเอียดลง ลงไว้ให้อีกทีหนึ่งเนาะว่าบ้านอะไรว่าอยู่ซอยไหนเนาะ บ้านคุณหลวง ที่นนท์ แล้วก็ ไลฟ์สดสนทนาธรรม นะครับไลฟ์สดสนทนาธรรมตอนเย็นเวลาหกโมง แล้วก็พัก พักที่บ้านคุณหลวงบ้างแล้วก็ บางส่วนนี่ไปฟัก พักที่แฟลต แฟลตตำรวจเนาะ แล้ววันที่ ยี่สิบสามบิณฑบาตเนาะ บิณฑบาตแถวบ้านคุณหลวงเลยนะครับ บิณฑบาตฉันเช้านะครับ เสร็จก็ ออกเดินทางไปที่บ้านธรรมบางค้านะครับ บ้านธรรมบางค้า ก็มีสนทนาธรรมตอนเย็นเนาะ เวลาหกโมง แล้วก็วันที่ยี่สิบสี่นี่ก็ฉันเช้าอยู่ที่บ้าน บ้านธรรมบางค้า ครับ ยี่สิบสี่ ฉันเช้า บิณฑบาตเนาะบิณฑบาตฉันเช้าอยู่ที่นั่น นะครับ วันที่ยี่สิบห้า วันที่ยี่สิบห้านี่ก็ บ้านบ้าน บ้านคุณจุ๋มเนาะบริษัทคุณจุ๋ม รายละเอียดค่อยดูกันอีกทีในโพสต์เนาะ บ้านคุณจุ๋ม วันที่ ยี่สิบหก มีอีกที่หนึ่งเนาะแต่ยังไม่แน่ชัดนะผมจะลืมเนาะอาจารย์บอกอยู่ เมื่อคืนนี้ เขาจะ ไปแวะไปเยี่ยมเยียน ที่วัดอะไรนี่ผมลืมแล้ว นะครับ แต่ก็มีอยู่ประมาณวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบหกเราก็เดินทางกลับวัดถ้ำนมผานะครับ ยี่สิบหกไม่เกินยี่สิบเจ็ดนะครับ วันนี้ก็จะเดินนำขบวนเนาะด้วยหลวงพ่อบุญกอง นะครับ หลวงพ่อบุญกอง ต่อมาก็เป็น ครูบาเจนะครับครูบาเจ ต่อมาก็เป็นครูบาตูนะครับ ครูบาตู เมื่อวานนี้ก็ ว่า พูดพูดหยอกท่านอยู่ ว่าทำรูปเหมือน <laughs> ทำรูปเหมือนท่าน ครูบาตู ท่านว่า ครูบาตูว่าฐานนี่เอาเอาเอาเป็นกระบะปูน <laughs> ส่วนมือ ส่วนมือซ้ายนี่ก็จะถือสามเหลี่ยม เนาะ พูดพูดหยอกกันเฉยๆ <laughs> มือซ้ายถือสามเหลี่ยมส่วนมือขวาถือ ถือเสียม <laughs>
ถูกใจผู้ประตู สี่แสนว่าซั่นมันสิแพงเนาะรุ่นนี้
แล้วเอาไปตั้งที่หน้าวัด
สี่แสน มึงพูดเองนะ เกี่ยวกูนะ
<laughs>
จิตใจกูจริงเลย ว่าบวงสรวงน้ำเขียววะ
ไม่รู้
ไม่บวงสรวง
<laughs> ไม่ใช่น้ำแดงนะต้องที่เอาไปตั้งต้องเป็นน้ำเขียวเท่านั้น <laughs> กลัวตัว
ไม่ได้กินจะขวดเลย
เห็นที่อื่นเขาตั้งน้ำแดงกันเนาะ ครูบาตู่ไม่ให้ตั้งต้องตั้งน้ำเขียวครูบาตู่ นี่ก็ครูบาโกนะครับ แล้วครูบาเบสนะครับอุปถากพระอาจารย์เสียงต่อมาก็ ครูบาจิมมี่นะครับ ครูบาแพนด้าเนาะ แล้วครูบาแมนนะครับ แล้วก็ หลวงพ่ออ้วนหลวงพ่ออ้วน แล้วก็หลวงพ่อโตนะครับ เฮ้ยเวง พร้อมบ่
ไปหยัง
<laughs>
อ๋อพร้อมเบิดล่ะคันมีเทน่ะฝนตก รถติด
เอาค่ะเทฝนตกตกบ่ได้บ่
อ่าน้อมกราบสาธุร่วมทำบุญใส่บาตรหนึ่งร้อยบาทค่ะ
คนเทปูนติมื้อนี่
เนาะภาษาอังกฤษนี่ก็อ่านไม่ออกเนาะนี่ก็ขอกราบอภัยด้วยนะครับ
บ่ว่าสิปลาเส้นถนนได้บ่ถามบางเด็ก
โอ้เพิ่นสิปาถนน
อ่านี่ก็ขอ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ อีกภาษาอังกฤษเนาะอีกท่านหนึ่งก็ร่วมทำบุญมาสิบบาทนะครับอันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
เส้นนอกบ่ฮู้เด้ เส้นนอกบ่
วันนี้เนาะวันนี้นี่ก็ขอทำการปิด ไลฟ์นะครับไลฟ์สดนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ วันนี้นี่ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนะครับ